สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะฮะกับช่องสร้างรายได้จากเกมนะฮะวันนี้ผมจะมาลงทุนในรูเล็ตนะฮะตอนนี้เว็บ เอช แอล แปด นะฮะเอามีค่าย เอส เอ นะฮะ เอส เอ ก็เอา เขาเรียกว่ารูเล็ตรูเล็ตมามาลงแล้วนะฮะก็หลังจากที่ ติดโควิดไปนานนะฮะปิดบริการไปนะฮะก็ตอนนี้รูเล็ตก็กลับมาเหมือนเดิมนะฮะเสือมังกรนะฮะแล้วก็บาคาร่านะฮะเพื่อนๆก็สามารถลงเดิมพันได้หลายรูปแบบแล้วนะฮะข้อดีของ เอส เอ เนี่ยผมว่า เพื่อนๆหลายท่านนะฮะคงชอบแนวสไตล์การ การลงแบบค่าย เอส เอ นะฮะเพราะว่า เอส เอ เนี่ยให้ limit เวลาในการเดิมพันฮะที่ยาวกว่าค่ายอื่นๆนะฮะค่ายอื่นๆประมาณสัก สิบห้า วินาที ยี่สิบ วินาทีนะฮะนี่นะฮะค่าย เอส เอ ให้ถึง สี่สิบห้า วินาทีนะฮะสำหรับมือใหม่นะฮะหรือว่าสำหรับคนที่ คลิกไม่ทันลงไม่ทันนะฮะก็สามารถเล่นในค่าย เอส เอ ได้นะฮะก็ถือว่าสะดวกเหมือนกันนะฮะโอเคเทคนิคที่ผมจะมานำเสนอในวันนี้นะฮะก็คือลง สองใน สาม โหลนะฮะโอกาสชนะ หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ ต่อ หนึ่ง ครั้งนะฮะต่อ หนึ่ง เกมที่เราลงนะฮะ โอเคมาดูกันครับ เดี๋ยวผมจะลงไม้ละพันนะฮะผมต้องมาเปลี่ยน limit ตรงนี้ก่อนนะฮะทันไหมเอ่ย สักครู่นะฮะ ทันไหมเอ่ย ยืนยันนะฮะโอเคทันนะฮะเพื่อนๆสามารถเปลี่ยน limit กระทันหันได้ตรงนี้เลยนะฮะวิธีเปลี่ยน limit ก็ให้เพื่อนๆมาคลิกตรงที่เปลี่ยนแปลงนะฮะมันก็จะมีให้เราติ๊กนะฮะสิบ บาทจนถึง หนึ่งพัน บาท ห้าสิบ บาทจนถึง ห้าพัน บาทนะฮะผมติ๊กที่ หนึ่งร้อย จนถึง สิบเค นะฮะโอเคมาดูครับเทคนิคนี้นะฮะโอกาสที่จะชนะสูงมากนะฮะเพราะว่า เราได้ทำการลงสองโหลนะฮะ ทั้งหมดมีสามโหลนะฮะก็คือสองในสามโหลนะฮะวิธีชนะ ก็จะได้ กำไร หนึ่งพัน บาทต่อเกมนะฮะเราลงสิบ บาท สิบ บาทเราก็จะได้กำไรสิบ บาทต่อเกมนะฮะผมลงที่โหลละ หนึ่งพัน บาทนะฮะสองโหลนะฮะเราก็จะได้กำไรที่ หนึ่งพัน บาทต่อเกมนะฮะครั้งนี้เราผิดไปนะฮะเพราะว่าไปลงที่สามสิบสามนะฮะมันจะเป็นโหลที่สามโหลสุดท้ายเลยนะฮะ โอเควิธีการแก้เกมนะฮะให้เพื่อนๆทบคูณสามนะฮะเพื่อนๆอย่าทบคูณสองนะฮะเพราะว่าเพื่อนๆอาจจะเสียกำไรในระยะยาวได้นะฮะให้เพื่อนๆทบคูณสามนะฮะเมื่อกี้ลงที่ อ่า หนึ่งพัน บาทโหลละ หนึ่งพัน บาทนะให้เพื่อนๆลง สามพัน บาทนะฮะ สามพัน บาทกดยืนยันนะฮะ ก็ถือว่า เทคนิคนี้นะฮะโอกาสที่จะชนะสูงกว่าแพ้นะฮะเพราะว่าในแต่ละเกมเนี่ย รูเล็ตมีทั้งหมดสามสิบเจ็ดตัวเลขนะฮะรวมเลขศูนย์ด้วยนะฮะก็ถือว่าเราลงไปทั้งหมดถึงยี่สิบเจ็ดตัวเลขอ่ะขอโทษนะฮะเราลงไปทั้งหมดถึงยี่สิบสี่ตัวเลขนะฮะตั้งแต่เลขหนึ่งจนถึงเลขยี่สิบสี่นะฮะนั่นเท่ากับว่าเราชนะ เกินครึ่งนะฮะเราเรามีโอกาสที่จะชนะเกินครึ่งหน้ากระดานอยู่แล้วนะฮะเพราะว่า เรามีเรามีอีกอย่างหนึ่งนะฮะก็คือถ้าเราแพ้ในเกมนี้นะฮะเราสามารถทบเกมในเกมหน้าได้นะฮะก็แล้วแต่ทุนของเพื่อนๆด้วยนะฮะเพื่อนๆอาจมีทุนน้อยนะฮะก็สามารถลงที่สิบบาทได้นะฮะแล้วแต่ทุนของเพื่อนๆเลยนะฮะแล้วก็ เอส เอ Gaming นะฮะก็ limit ในการลงทุนนะฮะต่ำมากนะฮะเริ่มต้นแค่สิบบาทเท่านั้นนะฮะเพื่อนๆท่านใดที่มีทุนหลักหมื่นหลักพันนะฮะสามารถเดินไม้ได้หลายๆเกมเลยนะฮะโอเคมาดูเกมนี้นะฮะลงที่เลขอะไรเอ่ยมัวแต่พูด สักครู่นะฮะ สามสิบเอ็ดใช่ไหมฮะสีดำนะฮะไม่เป็นไรนะฮะเดี๋ยวเราจะมาทบแก้เกมนะฮะ ต้องขยับตรงนี้นะฮะ ก็ลงตัวละ เก้าพัน บาทนะฮะ ตัวละ เก้าพัน นะฮะ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า หก เจ็ด แปด เก้า นะฮะเพื่อนๆท่านใดที่ดูอยู่นะฮะก็อย่าลอกเลียนแบบนะฮะเพราะว่า ลงไม้ละพันเนี่ยเราก็ ต้องทบ คูณสามนะฮะต้องใช้ทุนพอสมควรนะฮะก็ดูเอาไว้เป็นตัวอย่างนะฮะเพื่อนๆท่านใดที่มีทุนเยอะอยู่แล้วเนี่ยก็สามารถทบแบบนี้ได้นะฮะแต่เพื่อนๆท่านใดที่มีทุนน้อยนะฮะให้เพื่อนๆเริ่มต้น limit ที่ต่ำๆก่อนนะฮะ โหลละสิบบาทนะฮะ พอถ้าแพ้ในเกมนี้ก็สามารถทบในเกมหน้าก็คือโหลละสามสิบบาทอย่างเงี้ยฮะโอกาสที่ชนะจะชนะมันสูงนะฮะถ้าชนะแล้วเราก็จะได้กำไรคืนมาทั้งหมดนะฮะทั้งต้นทุนและกำไรที่เราลงทุนไปคืนมาทั้งหมดนะฮะ โอเคมาดูนะครับเกมนี้ลงทุนที่โหลละ เก้าพัน บาทนะฮะ ย้ำนะฮะความผิดพลาด ของแต่ละคนนะฮะเพื่อนๆมองแล้วอย่าไปหัวเราะคนอื่นนะฮะให้มองความผิดพลาดของคนอื่นเก็บมาเป็นบทเรียน ให้เอามาปรับใช้ในชีวิตในการลงทุนจริงของเพื่อนๆเพื่อนๆด้วยนะฮะ โอเคครั้งนี้ลงที่สิบหกนะฮะก็จะเป็นในโหลที่สองนะฮะ ใช่ไหมฮะใช่สิบหกไหมเอ่ยสีแดง สักครู่นะฮะ สิบหกถ้าถ้าลงสิบหกเราชนะเลยนะฮะโอเคลงสิบหกนะฮะถือว่าเกมนี้เราชนะเลยนะฮะ ทุนเราเมื่อกี้เรามี หนึ่งแสนสักครู่นะฮะจำไม่ได้ เพื่อนๆท่านใดที่ดูแล้วก็สามารถคลิกย้อนเข้าไปได้ไปดูได้นะฮะทุนผมมี หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น กว่าบาทเนี่ยแหละฮะก็ตอนนี้ก็ได้ทั้งทุนและกำไรคืนมาทั้งหมดแล้วนะฮะก็ถือว่าการลงทุนแบบสองในสามโหลเนี่ยก็ถือว่าใช้ได้นะฮะ เอาไปปรับใช้จริงในการลงทุนจริงของเพื่อนๆได้นะฮะเพื่อนๆท่านใดที่มีทุนน้อยอย่างเงี้ยฮะก็สามารถปรับตรงนี้ได้เลยนะฮะแล้วก็ลงทุนตัวละสิบบาทได้นะฮะนี่ฮะ ถ้าเสียก็เสียก็ทบคูณสามไปเรื่อยๆนะฮะ ก็ถือว่าเป็นเทคนิคดีๆอีกหนึ่งเทคนิคเนี่ยฮะที่ เพื่อนๆหลายท่านที่มีทุนน้อยนะฮะสามารถลงเล่นตามได้นะฮะเทคนิคนี้ โอเคอีกแค่หนึ่งเกมเท่านั้นนะฮะเดี๋ยวผมก็จะทำการเลิกเลยนะฮะเพราะว่า เดี๋ยวคลิปมันจะนานเกินนะฮะแล้วก็เพื่อนๆอาจจะเบื่อกันได้นะฮะ ก็ มีเพื่อนๆหลายท่านนะฮะ เขาเรียกว่า ถามเข้ามาในแชทนะฮะหรือว่าถามเข้ามาในคอมเมนต์ของ YouTube นะฮะ ก็ ถามมาว่าผมเอาทุนเอาเอากำไรกี่บาทต่อวันนะฮะผมบอกไว้เลยนะฮะผมใช้ทุนเป็นแสนต่อต่อวันนะฮะแต่ผมเอากำไรน้อยนะฮะผมเอากำไรแค่ สามพัน สี่พัน นะฮะได้ชัวร์ๆนะฮะได้แล้วเลิกจริงๆนะฮะก็อยากให้ทุกคนคิดเหมือนผมนะฮะเอาทุนเยอะๆแลกเข้าไปนะฮะแล้วก็เอากำไรน้อยๆออกมานะฮะอย่าไปโลภมากนะฮะ ขนาดผมใช้ทุนเป็นแสนนะฮะผมเอากำไรแค่ สามถึงห้าพัน แค่นี้จบนะฮะ สามถึงห้าพัน ต่อวันนะฮะเพื่อนๆฟังดีๆนะฮะคูณสามสิบบาทอ่ะคูณสามสิบวันไปนะฮะ นั่นเท่ากับว่าเพื่อนๆได้กำไรต่อเดือนนะฮะเป็นแสนนะฮะลองเอาไปคูณดูนะฮะ ห้าพัน คูณสามสิบนะฮะ ถือว่าเยอะนะฮะ เอากำไรแค่ หนึ่งพัน บาทต่อวันหนึ่งเดือนก็ได้ สามหมื่น บาทต่อเดือนใช่ไหมฮะ ห้าพัน บาทได้รับรองนะฮะเพื่อนๆทำแบบนี้เพื่อนๆได้จับเงินแสนแบบสบายๆแน่นะฮะโอเคเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะฮะฝากไว้ด้วยนะฮะเรื่องข้อคิดในการลงทุนคาสิโนนะฮะ ก็ฝากไว้ด้วยนะฮะให้คิด คิดได้แล้วก็ทำตามที่ผมบอกนะฮะเจอกันคลิปหน้านะฮะว่าผมจะเอาเทคนิคไหนมานำเสนอเจอกันคลิปหน้าขอบคุณครับ